โอ้คุณแม่ย่างขโมงของเขียนเลยครับย่างมือเช้าครับผม
จ้า
โอ้โหมือนี้เขามีที่เด็ดเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
โอ้ยสวัสดีทั้งบ้านได้ไหมล่ะ
ก็สวัสดีจ้าเด้อ
ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเปิดเผยที่หลังเนาะ
จ้า
โอเคครับอืม นี่อย่างนี้คุณแม่กำลังมาอยู่เลย
นี่ไข่หำ
ไข่หำ
ไข่หำงัว
ห่วย ไข่หำไข่หลัง
กับไข่หลัง
คันหน้า
กับคะน้าคะน้ายายน้องต้มไปแล้วน้อยหนึ่งเลยเด้อจ้ามันค่อยแซ่บ
โอ้โห ว้า
จ้า
เอามาหมักใส่เครื่องมาเถอะ
คะน้าขั้นฝอยนี่นะ
ใส่ รสดีใส่ ทากุมิแล้วก็ใส่
จ้า
อ่า พริกข้าวคั่วเนาะ
จ้า
ย่างแบบบ้านๆเท่านี้แหละครับผม ตอนนี้อยู่ที่ร้านนะครับผม แต่มื้อนี้ย่างสามเสือกินเนาะ
จ้า
แซ่บๆแจ่วขมๆครับผม
แซ่บๆก่อนบ่ได้กิน
เบิ่งดูคุณนะคุณแม่ยกมือขึ้นเนาะเออนั่นแหละมีสามเสือแล้วครับผมมื้อนี้ย่างสามเสือกินครับ นี่เห็นอยู่ในไข่หำโอ้โห
<laughs>
หวาดเสียวครับหวาดเสียว ว้าวมัก ไปประมาณสามสิบนาทีเนาะ
จ้า
ย่างเลยคุณแม่
ย่างเลยจ้าวันนี้ อืมหอมห่วยห่วย
อันนี้อันนี้ข้างหน้าตัวไหน
จ้าคะน้ากันฝอยจ้า
ป๊า ข้างหน้าครับฝอย
คิดอยาก ไม่ต้องคิดอยาก
อันนี้หำอันนี้หำ
ไข่หำจ้ะอันนี้ไข่หลัง
โอ้
มื้อนี้ไข่เจอไข่กินแซ่บๆกันนะ
กิน เอาเอาแนวมาหุ้มไว้เอาแนวมาหุ้มไว้มันค่อยสุก ย่างมาโดนเติบแล้วโอ้โหเหลืองเลยน่ากินนะ
อืม
ว้า วตัว
โอ้โห หอมหอมหอมจังเลย
เดี๋ยวขอถ่ายรูปคุณแม่ สีสันจังสีแหม่
โอ้ยขั้นฝอยขิงไฟมันคือหอมกับแต่ละเนาะ
ว้าวสุกระบาดเนี่ย โอ้
เอาตอนเท่านี้บ่พอ
นี่แหละเอาตอนเท่านี้แล้วก็แม่
ฮะ บ่
จัดไปเลยจัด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 ไปครับผม
เออมันค่อยสะใจตี ยายนุ่งกินได้อยู่แล้วตอนกระดาษใด
นี่แหละ อืม
อืม
อันนี้เขาต้มจังหน่อยนะเนาะ
จ้ะต้มจังน้อยจังค่อยย่างจ้ะ
อ่า
จังค่อยหมักจังค่อยย่าง
ครับผม อันนี้อย่างไข่หำมัน
จ้ะ
โอ้โหขันมันอยู่บ้านเขากินเดียวเด้อคุณแม่ เซ็ตพวกกันคั่วเบิดเหรอ
อืม
พวกนายพรานเพิ่น
พวกพวกพวกคั่วติ
อืม ไข่หำนี่ฝานกินดิบๆเลย
เออเอาสะดุ้งไฟจักหน่อยก็ยังดีดอก
โอ
คันสิกิน้ดิบก็ได้
โอเคครับ เอา
อุ้ย แซ่บๆ
โอ้โห
นี่
เดี๋ยวดู อันนี้ไข่หลังบัดเนี่ย
อันนี้ข้างหลังจ้ะ
อันนี้บางๆไปได้ยาวๆยาวๆเพิ่นนี่สุก
อันเอาแบบ
เพิ่นสุกก็คือบ่สุกหรอกเพิ่นนี่
สีสันแบบนี้จ้ะ
เออเพิ่นสีสันนี่ตกเลือดจักหน่อยแซ่บๆหวานๆ
แค่หลังถ้าเฮาย่างเฮาบ่ต้องเอาเส้นขาวออกก็ได้จ้ะ
โอ้ย
ย่างแบบนี้เลยผ่ากลางย่างเลยเพราะว่า
ขันเฮาย่างเนาะในกรณีเฮากินดิบดอกเฮาเส้นขาวออก
จ้ะขันย่างมันสิหอมเข้ากันเลยจ้ะ
เอ้ยจัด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 เลย อือหือนี่ไข่หลัง
อืม หอม น้ำลายแตกถึงเขาแล้วก็
ฮอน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  ไปจัดขึ้น ขึ้นผ้าเข่าได้เลยคุณแม่
จ้ะ
แซ่บมือนี่ สุดยอดเลย อลังการเลยมือนี่
อ่าแล้วแล้วบัดเนี่ยจัดผ้าขาวผ้าน้ำเลยเรียบร้อยแล้วมามาเด้อจ้ะเด้อกินของแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้
สวัสดีครับผมนายเผือกวิถีอีสานเฮาครับผม
เออยายนุ่งสวัสดีแล้ว
อาจจะได้ยินเสียงรถจังหน่อยครับผม
จ้ะ
นะ อื
มา
อ เราเบิ่งเราเบิ่งเอ้าโห
ป้าโดนๆได้ย่างไข่หำเธอหนึ่งวันนี้แม่
ปอ
ไม่ อ่า
อืม
เอ้ย ขอตัวนี้ก็เถอะ เฮ้ย ตายแล้วยังเด่นอยู่ อืม แก้วจำสวยอยู่ อืม
ตอนนี้อยู่ถนนนะครับเสียงรถอาจจะดังแค่ไหนครับผม อืม ข้างหน้าดูบ่นะครับผม เบิ่งข้างหน้าก่อนอืม
อืม
อืมนุ่มครับผมอืม
ว่าไงมีน้องยิบไข่ไข่หลุดไหม <laughs> มึง
อืม
ชอบค่ะ
สุดยอดเลย
อืม
เดี๋ยว
อืม
เอาหน่อยบ้าง
อืม แซ่บแล้ว อืม
ว้า อ่า เบิ่งไข่หลังมันนะ อ่า ครับ
หอมห่วย
อืม
ๆตักเนาะ
สุดยอดด้วย เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลุ่มแมงมันกระอย่างน้ำ
อืม บ่กินข้าวดอกมื้อเนี่ย อืม
แล้วน้องหิวขอเยอะ อืม คันหน้ายัง
ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงครับผม โอ้ยฝนตกครับผม
ตกคู่มือเนาะ
ตกทุกมือ
นี่กำลังขึ้นไหมเหรอ
ไข่ไข่หำ
คันหน้าคันไฟยัง
อืม
พักขนาด โอ้ย
ชมเอออยู่ข้างถนนครับผม อืม
หอมขนาด
เออมันกรุบกรับเนาะ
อืม
อืม อืม สุดยอด
ขออีกกันนะ ก็แซ่บจัง อืม
อันนั้น อันนั้นอันนั้นไข่หลังจ้ะ
จ้า ถ้าเขาย่างเขาบ่ต้องผ่าเลยพ่อเส้นขาวบ่ต้องผ่าออกย่างเลย
อืม
หอม
อ่า
บ่มีข้าว อืม
อืม อันนี้ คะน้าเนี่ยเขาต้องเอาต้องต้มก่อนครับผม
เดี๋ยว ต้มให้มันนุ่มจังเลยก่อน อืม มาได้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ของมีหน่อย กินได้พอกำลังย่อยแล้วเด้
อืม
อืม กินอ่างรถ
ไปกินข้างนอกก็ฝนตกค่ำ
<laughs> กินอยู่ร้านนี่แหละเตี้ย
กินอยู่ร้านเอารถแล่นทนเอา
อืมตัวนี้หอมเท่เลยพ่อ อืม
เครื่องเจ้า
อืมจ้า อืม ตกเด็ก
อันนี้ไข่หลัง สีมันคือจังบ่สุกนี่ล่ะจังแซ่บ
สุกกะสีนี่บ่สุกกะสีนี่
อืม อืม
อืม เอา เดี๋ยวน้องมาตัวนี้ จุ่มไปก่อน
อืม นี่ครับผม
อืมนี่ยำกึบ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 เลย
อืม อืม
มากันดู โอ้ คือสิเขาน้ำเขาเนี่ยดีเลยเนาะแซ่ไว้ <laughs> อืม โอ้ อืม
สุดยอดครับ
อืม มัน ไข่หำย่าง อืม อืม มา กินนะพ่อ
โอ้ยมาทางมันล่ะ โอ้ยอย่าตอมปานนั้นหรอกเว้ยตอมมันพ้นเว้ย
มันถือกินเลย ไข่หำมันหอมเนี่ย ไข่หำหอม แมงวันเลยมาก อืม อืม
อืม
ไข่หำมันกึดๆเลยเนาะ
อืม
มันจะยกของผมหรือเปล่าพ่อ
บ่
อืม
จะก็อิ่มแล้ว บ่กล้าได้ออกไปให้คลิปข้างนอกแล้วครับผม ส่วนมาก ช่วงนี้ฝนตกแห้งแล้วก็
ตกขมือ
ยามมื้อแลงก็ตกคัก ตกแน่
อืม
อืม โอ้ย
เอาละพ่อ มันเหม็นบ้าเขาบ้านเร็วเร็ว
อืม
มืดมาหรอ
โอ้ย
ไปไปไป
มันมือซื้อ
เดี๋ยวน้องขอตัวกันเด้อจ้ะเด้อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาแค่แซ่บๆพอ
อืม ฮะ
เอาแค่แซ่บๆพอ
โอเคแซ่บๆพ่อจ้ะ
ฝนมาก สำหรับคลิปนี้เอาไว้ทำนี้นะครับย่างกินครับผมอยากกินก็ไอ้สำหรับไอ้นี่ก็ เอาไปต้มซะก่อน
ต้มซะก่อนคะน้าจ้ะ
อืม ไอ้พวกไข่หลังครับไอ้ นี่ บ่ต้องต้มครับ
จ้ะ
หมัก
มักอย่างเลย
หมักเขาก็ใส่ ไอ้ พวกทาคุมิอ่ารสดีจักหน่อย เกลืออืมแล้วก็ พริกป่นเนาะข้าวคั่วครับผมคลุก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 
จ้ะ โอ๊ยมาแล้ว
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็
ขอตัวก่อนเด้อจ้ะเด้อ
อยู่ดีแม่กันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า <laughs> เทจากกากแล้ว
บ๊ายบายบายครับผม
โอ้ยเนาะ